ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดูไข่ห่านกันนะครับ เราจะมาบอกวิธีว่าไข่ไหนมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อมาดูเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะหยิบไข่มา2ใบนะครับ ไข่ที่ มีเชื้อกับไข่ที่ไม่มีเชื้อ เอาละครับ นี่ครับปึ๊บ ปึ๊บ วิธีการส่องไข่ห่านนะครับ เราก็ หันตูดลงไปนะครับ แล้วเราก็ส่องเข้าไป ส่อง ในที่สว่างอาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวเราไปมองที่มืดกันดีกว่าครับผม นี่นะครับ เราจะส่องไข่ที่ไม่มีเชื้อก่อนครับ ไข่ไม่มีเชื้อดูยังไง ก็คือไข่ที่แบบ ไข่ที่ห่านเพิ่งออกมาครับ เพิ่งออกมาอันนี้ใบนี้อาจจะออกมาได้ประมาณ 1-2 วันนะครับ ไข่มันจะใสเห็นไหมครับ ใส โอเคนะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูไข่ที่มีเชื้อกันนะครับ ใบนี้ไข่ที่มีเชื้อนะครับ ไข่นี้มีเชื้อนี่ มันจะมีเส้นเลือดหรือตะข่าย ติดอยู่ข้างในหลังไข่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ส่องกล้องสูงเลยครับ นี่ครับ มันจะมีเส้นเลือดติดอยู่ที่ไข่นะครับ เห็นไหมครับ เฮ้ยต้องไปทางนี้บอกว่านี่ นี่นะครับ ข้างบนช่องไฟนะครับ มันจะเป็นอากาศ ไว้ให้ห่านลูกห่านไว้หายใจ นี่ครับ มันจะมี ไข่ที่มีเชื้อนะครับ ไข่ห่านเนี่ยอาจจะ10 ถึง 15 วัน นี่มันจะมีเส้นเลือดเป็นตะข่ายขึ้นมานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวคลิปหน้ายังไง เดี๋ยวผม กลับมา อีกทีนะครับ เพื่อจะอธิบายให้เข้าใจกว่าเดิม ครับ